ถ้าพูดถึงอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา หลายคนคงนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ดอกไม้สวยๆ และอากาศที่เย็นสบาย โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวแบบนี้ แต่ถ้าจะบอกว่าวังน้ำเขียวคือเมืองแห่งกาแฟ คุณผู้ชมจะแปลกใจไหมคะ
แต่อันนี้เป็นอาราบิก้า
ชมคลิปนี้จะทราบคำตอบว่าเสน่ห์ของกาแฟไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ปลูก หากยังอยู่ที่หัวใจและเรื่องราวของผู้สร้างสรรค์ วันนี้ออกเดินทางไปเที่ยวอำเภอวังน้ำเขียวกันค่ะ อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ 238 กิโลเมตร วันนี้เราใช้มอเตอร์เวย์สาย 7 มาออกที่ด่านบางปะกง จากนั้นใช้ทางหลวง 314 ขับมาประมาณ 12 กิโลเมตร ถึงแยกบางพระ เลี้ยวขวาขึ้นสะพานยกระดับเข้าทางหลวง 356 ขับต่อประมาณ 1 กิโลครึ่ง ก็จะถึงสะพานบารมีโสธร สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงแห่งใหม่ ที่เพิ่งเปิดเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ก่อนหน้านี้บริเวณนี้จะมีสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเพียง 2 สะพาน สะพานละ 2 ช่องจราจร แต่ปัจจุบันมี 4 สะพาน รวม 10 ช่องจราจร เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ ลงสะพานมาไม่ไกลเมื่อผ่านแยกตะวันออกคอมเพล็กซ์ เราก็จะเข้าสู่ทางหลวง 304 จากนั้นขับกันไปยาวๆ 120 กิโลเมตรเลยค่ะ เราจะผ่านทางเชื่อมผืนป่าแห่งแรกของประเทศไทย พื้นที่อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เราจะผ่านอุโมงค์สำหรับรถ ส่วนด้านบนคือทางเดินของสัตว์ป่าค่ะ นี่คือทางเชื่อมผืนป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอุทยานแห่งชาติทับลานที่เปิดใช้งานในปี 2562 ซึ่งทราบว่าที่ผ่านมาก็มีการพบเห็นสัตว์ป่าหลายชนิดไปใช้เส้นทางตรงนี้ค่ะ จากทางเชื่อมผืนป่าเราเดินทางต่อประมาณ 23 กิโลเมตร ก็จะเข้าเขตอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา จุดหมายแรกขอแวะชมดอกไม้สวยๆของวังน้ำเขียวก่อนนะคะ พอเข้าเขตอำเภอวังน้ำเขียวเราขับประมาณ 3 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบท นม 3052 นม ก็คือนครราชสีมานะคะ ขับต่อ 7 กิโลเมตรค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมดอกไม้สวยๆกันค่ะ มาถึงวังน้ำเขียวแล้วค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มาต้องแวะมาดูดอกไม้เลยที่นี่คือ Flora Park นะคะช่วงที่เรามาเดือนพฤศจิกายนนี้เขาจัดเทศกาลดอกไม้พอดีทราบว่าเริ่มกันตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2568 ยาวไปถึง 31 มกราคม 2569 นี่คือบริเวณด้านหน้านะคะทราบว่าเขาจะมีหลากหลายโซนหลากหลายมุมเลยจริงๆเขาจัดกันทุกปีอะแต่ดิฉันเองเพิ่งเคยมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวไปดูแต่ดูบรรยากาศก็สวยเนาะแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะคะวันนี้ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะอุณหภูมิที่นี่ 22 องศาป้าเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้างสวัสดีค่ะ เปิดทุกวัน 8 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะเนี่ยราคาตั๋วคุณผู้ชม แต่ก็เย็นเนาะแต่ก็เย็น
แต่ช่วงเช้าเป็น 16 องศาค่ะ
หมายถึงวันนี้เหรอโอ้เมื่อเช้าน้องเขาบอกที่นี่ 16 องศาเมื่อสักครู่พี่วัดที่นี่ตอนนี้บ่ายตอนนี้เที่ยงครึ่งประมาณ 22 เย็นเนาะไปแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ไปชมข้างในก่อนคือน้องเขาก็บอกว่านักท่องเที่ยวที่มานี้เราก็เลือกเดินเลยนะคะว่าอยากไปมุมไหนยังไง อากาศดีเนาะเย็นเย็นสบาย เวลาเรามาเดินเราก็ไม่ต้องกลัวหลงเนาะเขาจะมีป้ายบอกเขาวงกตดอกไม้ เดี๋ยวขอเดินดูกล้วยไม้ก่อนนะ กล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลยดูสิ สวยอะ ดอกใหญ่มากเลยสวยเนาะ Flora Park วังน้ำเขียวสวยมากเลยคุณผู้ชม อ๋อนี่ไงเขามีชื่อดอก พิทูเนียนี่แหละ มีหลายสีเลย เพราะฉะนั้นใครที่ชอบถ่ายรูปอย่างที่บอกค่ะอยู่ตรงนี้ถ่ายกันได้เป็นร้อยๆมุมเลยนะคะ โดยรอบก็เป็นเขานะสวย ใครชอบถ่ายรูปนะ แนะนำเลยค่ะ สวย อ๋อนี่เหมือนเป็นกลีบเนาะเนี่ยเป็นหลายๆมุม 1 2 3 4เป็น4กลีบแล้วตรงนี้เป็นตรงกลางสวยเนาะ อ๋อหลักๆก็เป็นพิทูเนียทั้งหมดเลยแต่ว่ามันก็จะมีคำต่อท้ายอันนี้พิทูเนียเวลเวตพิโคทีก็เป็นตระกูลพิทูเนียหมดเลยแล้วเขาก็จะมีคำต่อท้ายแล้วแต่สีเขามั้งเนาะโอ้นี่ก็สวยเนาะ อากาศดีดีลมเย็นและดอกไม้ก็สวยจริงๆ จะเห็นว่านอกจากดอกไม้แล้วข้างหลังเป็นเขานะ วิวดีดี ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ เหมาะกับการออกเดินทางท่องเที่ยว ไปกันหลายรูปแบบ วันนี้ก็มารูปแบบของการชมดอกไม้ ที่ Flora Park วังน้ำเขียวนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ1 พฤศจิกายน 68 ถึง 31 มกราคม 69 นะคะ คุณผู้ชมมาเที่ยวกันได้ เขามีหลายโซนนะ เมื่อสักครู่ที่เราอ่านป้าย บรรยากาศดีๆดอกไม้ก็สวยสนใจก็มากันนะคะ เขาจัดกันถึง 31 มกราคม 2569 แต่เมื่อสักครู่ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาเหมือนกันว่า ถ้าหลังมกราจะมาที่นี่มีอะไรให้เราได้เห็นมั่ง เขาก็บอกว่าถ้าดอกไม้ยังสวยอยู่เขาก็จะเปิดต่อเนื่อง อย่างปีนี้ที่ผ่านมาเขาก็เปิดถึงเดือนมีนาคมเลยนะคะ แต่ถ้าดอกไม้หมดก็ต้องปิดก่อน เพราะว่าก็ต้องมีการปลูกดอกไม้กันใหม่ รอหน้าหนาวปีหน้าค่อยมาเที่ยวกัน ส่วนกล้วยไม้เมื่อสักครู่ที่เดินเดินดูก็ยังมีไม่เยอะนะคะ ทราบว่าเดือนธันวาคมค่ะ 5-15 ธันวาคม 68 เขาจะมีงานกล้วยไม้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็มากันนะคะ ส่วนดิฉันและทีมงานเดี๋ยวจาก Flora Park ตรงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง หลายท่านคงยังไม่ทราบว่าวังน้ำเขียวเป็นเมืองกาแฟ เมืองกาแฟที่ว่าไม่ได้หมายถึงมีคาเฟ่เยอะ มีร้านกาแฟเยอะนะคะ ส่วนที่บอกว่าวังน้ำเขียวเป็นเมืองกาแฟคืออะไร เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ ออกจาก Flora Park เรากลับไปใช้ทางหลวง 304 นะคะ ขับไปประมาณ 4 กิโลเมตร กลับรถ จากนั้นขับต่อ 800 เมตร เลี้ยวเข้าทางหลวงชนบท นม 3138 ตำบลไทยสามัคคีค่ะ นักท่องเที่ยวจะคุ้นถนนเส้นนี้กันดีนะคะ ปากทางจะมีร้านขายของฝากของที่ระลึกหลายร้านเลยค่ะ เราขับต่อประมาณ 8 กิโลเมตร จะถึงหมู่บ้านสุขสมบูรณ์ มาที่นี่เพื่อมาหาคำตอบเรื่องกาแฟวังน้ำเขียวค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่ากาแฟวังน้ำเขียวไม่ธรรมดานะคะ เพราะเป็นกาแฟ GI ค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันเคยไปถ่ายทำเรื่องราวของมะม่วงขายตึก 8 ริ้ว และมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองบางคล้า ซึ่งเป็นผลไม้ GI ของจังหวัดฉะเชิงเทรามาแล้ว เพราะฉะนั้นมาอธิบายความหมายของคำว่า GI กันอีกรอบค่ะ GI ย่อมาจาก Geographical Indication หรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ คือสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตเฉพาะเจาะจง โดยคุณภาพหรือเอกลักษณ์ของสินค้านั้นเป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว เปรียบเสมือนแบรนด์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้าค่ะ ส่วนตรา GI ไทย คือตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย คือตราของกรมทรัพย์สินทางปัญญาที่ออกให้แก่ผู้ผลิตสินค้าที่มาจากแหล่งภูมิศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้ค่ะ ส่วนกาแฟ GI ปัจจุบันกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขึ้นทะเบียนรับรองไว้ 11 รายการตามภาพนี้เลยนะคะ เช่นกาแฟดอยตุงเชียงราย กาแฟดอยช้างเชียงราย กาแฟดอยสวนยาหลวงน่านจังหวัดน่าน กาแฟเทพเสด็จเชียงใหม่ กาแฟดอยมูเซอร์ตาก กาแฟระนอง กาแฟเมืองกระบี่ กาแฟถ้ำสิงห์ชุมพร กาแฟเขาทะลุชุมพรส่วนภาคอีสานมีที่จังหวัดนครราชสีมาเพียงจังหวัดเดียว 2 จุดนะคะ คือกาแฟดงมะไฟ และกาแฟวังน้ำเขียวที่เราจะไปวันนี้ค่ะ สำหรับกาแฟวังน้ำเขียวเป็นกาแฟที่มีอัตลักษณ์ ปลูกเฉพาะในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียว ความสูง 400-600 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ
ตอนนี้เรามาที่บ้านสุขสมบูรณ์นะคะอำเภอวังน้ำเขียว คุณผู้ชมดูลมสิ ลมเย็นสบายสบาย ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะ อากาศก็น่าจะยังประมาณ 20 องศาต้นๆ เนี่ยมาที่นี่เพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าวังน้ำเขียวเขาเป็นเมืองกาแฟ ไม่ใช่กาแฟธรรมดานะกาแฟ GI ด้วยวันนี้ดิฉันก็เลยจะลัดเลาะไปแล้วก็ไปดูเรื่องของกาแฟที่นี่หน่อย แวะที่นี่เป็นที่แรก กาแฟตื่นเต้นนะคะ นัดคุณพี่เอาไว้ชื่อคุณพี่ดอกไม้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่ดอกไม้คนสวย ต้องบอกว่าอากาศที่นี่ดีจริง
ค่ะ
ๆ
ค่ะ
เย็นแบบนี้ตลอดไหมคะ
ค่ะอากาศดี
เนี่ยยืนสัมภาษณ์ไปลมมานี่หนาวเลยนะคะ
<laughs> จ้ะ
ที่มาที่เนี่ยเพราะว่าไปอ่านข้อมูลเจอเหมือนกันนะคะว่าที่เนี่ยเป็นเมืองกาแฟและเป็นเมืองกาแฟ
ค่ะ
GI
เราปลูกอยู่ที่วังน้ำเขียวโคราช คือวังน้ำเขียวโคราชก็สามารถปลูกกาแฟได้ถึงจะเป็นอีสานก็ปลูกได้ ได้ผลผลิตดีทั้งโรบัสต้าแล้วก็อาราบิก้า สวนเราก็จะปลูกอาราบิก้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เก็บมาเมื่อวานนี้
โอ้วังน้ำเขียวเนี่ยเริ่มปลูกกาแฟกันมานานหรือยังคะ
ประมาณ10กว่าปีแล้วนะคะค่ะ
10 กว่าแล้วคุณแม่ดอกไม้ปลูกปีไหนคะเนี่ย
ปลูกมาประมาณเป็น10ปีแล้วค่ะ
เริ่มต้นเป็นมายังไงถึงปลูกกาแฟอะคะ
ตอนแรกก็เป็นแค่ลุงชอบกินกาแฟเป็นคนที่ชอบกาแฟ
อ๋อ
แล้วก็ไปดูงานกับท่านสจ.ที่เชียงราย
ค่ะ
แล้วคราวนี้กลับมาแกก็หาซื้อต้นกาแฟปลูก ซึ่งไปซื้อที่ไร่ของ ไร่ฟ้าประทานของฟลอร่านี่แหละ ครั้งแรกก็เอามาปลูก
อ๋อ อาราบิก้าก่อนเลย
ตอน ค่ะเอามาปลูกก็ยังทำกินไม่เป็น
ค่ะ
ก็ปลูกเฉยๆ ก็ทำเอาครกตำเอากระทะคั่วทำแบบโบราณโบราณเลยต้มต้มกินยังไม่มีเครื่องมืออะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ตอนแรกเขาก็บอกว่าเออยังใช้ไม่ได้เก็บปีแรกกาแฟมันต้องให้ผ่าน3 ปีก่อนมันถึงจะอร่อยค่ะประมาณนั้นเราก็
อ๋อค่ะ รอ
ค่ะเราก็ทำของเราไปแล้วคราวนี้อยู่มาอยู่มาอยู่มาท่องเที่ยวชุมชนเขามาส่งเสริมตอนนั้นมหาลัยราชภัฏมาให้ความรู้มาฝึกอบรมก็มาเล่าให้ฟังว่าเรามีกาแฟ
ค่ะ
แบรนด์ก็เกิดขึ้นตอนนี้พอดีเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่มาของทำไมถึงชื่อกาแฟตื่นเต้น
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังแล้วอย่าตกใจดิฉันไปอ่านมาดิฉันตกใจเล็กน้อยทำไมชื่อกาแฟตื่นเต้นคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะคือคุณลุงไปทำไร่กาแฟ
ค่ะที่ไหนคะ
ที่สวนกาแฟนะคะไปทำสวนกาแฟไปเจองูจงอางค่ะวันนั้น
ค่ะ
ก็ตกใจแล้วก็ตื่นเต้น
ค่ะ
ไปไล่ทุกครั้งตื่นเต้นทุกครั้งก็เลยกลายเป็นว่าเอาที่มาของกาแฟตื่นเต้นมาแต่นั้นเลยค่ะ
แล้วนอกจากบ้านคุณแม่ดอกไม้ทำแล้วแสดงว่าในชุมชนนี้ก็เริ่มปลูกมาพร้อมๆกัน
เริ่มค่ะ จะ
พูดถึงกาแฟ GI ของอำเภอวังน้ำเขียวปัจจุบันทราบว่าได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วประมาณ 20 รายนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายรายที่รอขั้นตอนของการอนุมัติขึ้นทะเบียนตรงนี้อยู่ส่วนกาแฟตื่นเต้นของคุณแม่ดอกไม้ตรงนี้สบายใจได้เลยนะคะว่าปัจจุบันขึ้นทะเบียนรับรอง GI เรียบร้อยแล้วค่ะ
ร้านเปิดวันไหนถึงวันไหนคะ
เปิดทุกวันค่ะทุกวันค่ะ
ทุกวันกี่โมงคะ
ตั้งแต่8 โมงถึง3 โมงเย็นละค่ะ
ถึง 3 โมงเย็น
อันนี้คือเม็ดกาแฟเชอรี่ที่สุกแล้วเก็บมาจากต้นเก็บมาแบบนี้เราก็จะมาทำการเทใส่น้ำใส่กระมังน้ำแล้วก็คัดกรอง
ไอ้ที่ลอยที่จมใช่ไหม
ล้างอันไหนที่ลอยๆเราก็เป็นคุณภาพที่ไม่ดีเราก็เอาออก
ค่ะ
เราจะเอาแต่ตัวที่จมน้ำแล้วก็มาสีกาแฟมันจะมี2ชั้นค่ะ อันนี้คือกาแฟเชอรี่ส่วนเนี้ยคือกาแฟกะลาซึ่งเราเอาตัวเนี้ยล้างน้ำ แล้วก็เอามาตากแดด เพื่อจะเก็บเปรียบเสมือนว่าเราเก็บข้าวเปลือก
แล้วอันนี้ดูยังไงว่าผลผลิตเก็บเกี่ยวได้แล้วเราดูก็ดู
คือแดงค่ะ
อ๋อแดงไม่ต้องดำ
ถ้าลูกยังไม่แดงแสดงว่ายังไม่สุกค่ะยังเก็บไม่ได้ถึงยังไงก็เดือนตุลามาเนี่ยเริ่มเก็บได้มันพอผลสีแดงแล้วก็เก็บได้เลย
อ๋อ ปีหนึ่งให้ผลผลิตแค่3 เดือนนี่แหละใช่ไหมคะ
ค่ะเก็บได้ประมาณเดือน2 เดือนถึง3 เดือนแล้วแต่ค่ะ
แค่นั้น พออย่างนี้เสร็จยังไงต่อคะ
ค่ะเสร็จแล้วก็มาตากแดดไว้หลายแดดเลยให้แห้งเพื่อจะเก็บรักษาไว้เป็นปี2 ปี
แล้วที่บอกเชอรี่ที่ว่าเมื่อสักครู่ที่เอาไปทำชาก็คือไอ้ตรงแดงๆที่เราเอาออกนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละค่ะคือเปลือกเนี่ย
แล้วก็เอาไปทำชา
แต่ว่าอันที่จะไปทำชาเราจะเก็บลูกสะอาดค่ะเราจะมาคัดอีกทีนึงมาคัดอันไหนที่จะเอาไปทำชาเราก็มาคัดลูกสวยๆ
อ๋อ
ตากแดดแห้งแล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋ออันนี้คือเอาไปทำชานะ
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้
เฉพาะเปลือกที่เป็นเชอรี่มัน
เฉพาะอันนี้ค่ะใช่ค่ะ กาแฟกะลาซึ่งเราตากแห้งแล้วเก็บไว้
ค่ะ
ค่ะยังแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บลงไว้ในถังเพื่อไม่ให้อากาศเข้าได้
อ๋อเราเก็บแบบนี้พอที่จะเอามาให้ลูกค้าเราค่อยจะมาคั่วเป็นล็อตๆไป
ค่ะจ้ะ
อ๋อมันไม่สามารถคั่วทิ้งไว้เลยนานๆใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะมันจะไม่หอม
อ๋อไม่หอมอ๋อ
ไอ้ใหม่ๆกาแฟคั่วใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
ใหม่ก็จะ4 วัน 5 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กะลาแบบนี้เก็บได้นานเป็นปี
ค่ะเป็นปี2ปีเปรียบเสมือนข้าวเปลือก
อ๋อ อ๋อค่ะ
ข้าวเปลือกก็เวลาเราจะกินก็ไปสีเป็นข้าวสารถ้ามันเป็นืข้าวสารเก็บไว้ไม่ได้มันก็มอดจะกิน
อ ม อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนกันกาแฟที่เป็น สารกาแฟก็
ค่ะ
เอาไว้นานไม่ดีแล้วแต่
ตอนนี้แม่มีเอาไปขายที่ไหนบ้างไหมคะหรือมีทำขายในร้านนี่แหละ
ขายอยู่ที่นี่แหละค่ะ
ที่นี่เลย
คือกาแฟเรามีน้อยมีน้อยแต่มีนะอย่างนี้แหละค่ะ
ค่ะ มีน้อยจะมีนะ
<laughs>
นี่แม่ขายแก้วเท่าไหร่คะเอาราคาปกติทั่วไป
ค่ะใช่ค่ะ ของเราขายเป็นราคาชุมชนค่ะราคาน่ารักกาแฟเย็น65
ค่ะ
บาท
65กาแฟร้อนล่ะคะ
กาแฟร้อน50 บาท
โอ้คุณแม่ก็ขายราคาชุมชนจริงๆเนาะ
ค่ะราคาน่ารักน่ารักนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีเม็ดกาแฟซื้อกลับบ้านด้วย
ค่ะแล้วก็คั่วกาแฟใส่แพ็กเกจจิ้งไว้ด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อด้วยนะคะ
ค่ะถ้าใครจะทานกาแฟดริปคือชุดนี้เราขายชุดละ70 บาท
แต่งต้ม
ดริปกาแฟเราจะทำการเทน้ำเพื่อวอร์มให้กาแฟบวมน้ำนะคะ เราก็จะทิ้งไว้15 วินาทีถึง20 วินาทีดริปกาแฟด้วยสายน้ำ ที่ไม่ให้ขาด กาแฟหอมๆค่ะ เปรี้ยวนิดขมหน่อยเวลาเรากลืนแล้วก็จะหวานที่ปลายลิ้นค่ะ
นี่กาแฟ GI ของแท้ ที่แม่หมดเลยไหมคะเนี่ย
ค่ะยาวไปถึงโน่นแหละค่ะ
โอ้
ถึงต้นไผ่โน่นแหละค่ะ
หนังสติ๊กนี่เอาไว้ปลูกเหรอคะแม่
ค่ะมานักท่องเที่ยวมาก็ให้เขายิงเม็ดกาแฟไปตรงป่ากล้วยค่ะให้ถ่ายรูปค่ะ
เขามีเม็ดกาแฟแบบนี้ให้
ค่ะ
แล้วก็ มีหนังสติ๊ก
ไว้ยิง
เนื่องจากแม่บอกว่าพื้นที่ประมาณ500ไร่นี่ของแม่หมดเลยยิงหนังสติ๊กไปเลยเป็นหนังสติ๊กอะไรนะเม็ดกาแฟ
503 ไร่
ทั้งเขาทั้งลูกนี่ของแม่หมดเลยยิงเลย ปึ้ง ไม่เป็นไรที่ของแม่ทั้งหมดแม่บอกโดนอะไรก็ได้ อ๋อก็นักท่องเที่ยวมาก็ยิงแล้วพอไปถ้ามันลงมันเกิดจริงไหมคะแม่
ถ้าไปตกอยู่ตรงบ่อนชื่นๆน่ะ เกิดค่ะ
ถ้าไปตกอยู่ตรงบ่อนชื่นๆเนี่ยภาษาโคราชของแท้เลย
พูดไปพูดมาก็กลับมาเป็นโคราชเนาะ
ได้เลยแม่โคราชบ้านเองใช่ไหม โอ้มีความสุขเนาะเพราะฉะนั้นใครอยากจะมาจิบกาแฟ GI ก็มาที่นี่นะคะแล้วก็ทั้งชุมชนอ่ะเขาก็มีกาแฟ GI หลายเจ้าก็แล้วแต่เราสะดวกไปอุดหนุนร้านไหนแต่ว่าถ้ามาที่นี่ก็จะเจอนี่แหละแม่ดอกไม้
ค่ะ ค่ะ
จากกาแฟตื่นเต้นมาอีกที่หนึ่งนะคะโรงคั่วกาแฟค่ะที่นี่ก็เป็นที่ที่มีชื่อเสียงของวังน้ำเขียวเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในกาแฟ GI เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยแต่ว่าเมื่อสักครู่คุณแม่ดอกไม้ที่ร้านกาแฟตื่นเต้นบอกว่าคุณพ่อหรือคุณลุงเนี่ยแหละไปรออยู่ที่ไร่นะคะไร่กาแฟเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวแวะไปหาคุณลุงคุณลุงบอกว่าเดี๋ยวจะดีดพิณให้ฟังนะคะ โรงคั่วกาแฟ กาแฟวังน้ำเขียวชอบจังอากาศก็เย็นสบายเนาะ วิวสวยจังเลย ลมแรงจนหนาวเลยเดี๋ยวมาหาข้อมูลตรงนี้กันหน่อย นัดกับคุณแม่เจ้าของร้านเอาไว้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คนสวย
โอ้ยแม่ยังไม่สวยเลย
สวยมากเลยค่ะขออนุญาตมาที่สว่างสว่างหนาวจังเลยกี่องศาคะเนี่ย
<laughs> วันนี้16มั้ง16หรือ 15วันนี้
หนาวเนาะหนาวเรามาสว่างสว่างหน่อยดีไหมคะ
สวยจังเลย
คุณแม่ก็สวย
โงเฮงดีมากเลย
เมื่อสักครู่นี้เราแวะไปร้านกาแฟตื่นเต้น
อ๋อ
ก็ไปได้ข้อมูลมาแวบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แล้วแวกนี้ปลูกกาแฟกันเยอะไหมคะคุณแม่
เยอะค่ะเยอะประมาณถึง500กว่าไร่ละมั้งค่ะแต่ถือเยอะค่ะ
ก็ถือว่าเยอะนะคะ ค่ะกาแฟนี่คือ GI
GI
เลย
ของเรามันจะเป็นกลุ่มของเราเลยจะจงรวมกลุ่มเลยเป็นกลุ่มของวังน้ำเขียวเลยค่ะแล้วเขาก็มาส่งตรงนี้เราเป็นคนที่แปรรูปตรงนี้ค่ะ
อ๋อเรารวมกลุ่มกันอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คือว่าชาวบ้านเขาก็ปลูกกัน
ค่ะปลูกกันแล้วเขาก็มาส่งที่นี่มาให้เราแปรรูปทุกอย่างที่นี่ค่ะ
ส่งที่นี่ ค่ะแล้วกาแฟวังน้ำเขียวนี่อร่อยยังไงคะ
อร่อยไหมไอ้เจ้ารสชาติที่กลมกล่อม
อ๋อแล้วสดใหม่ตลอดไหมคะ
หอมละมุน สดใหม่ตลอด
อากาศหนาวๆที่นี่หนาวสุดกี่องศาคะ
เมื่อวานนี้ประมาณ13 องศาใช่ค่ะ
อากาศดีนะคะเลยเหมาะ
แต่เช้าเช้าอ่ะมันจะหนาวมาก
กับการปลูกกาแฟ
ค่ะ
แล้วเนี่ย
ได้คุณภาพของมันจ้ะ
อันนี้เป็นวิวอะไรยังไงมั้งเป็นบึงอะไรอันนี้เป็นบึง
อันนี้เขาเรียกห้วยกระบอก
อ๋อ
ค่ะก็เป็นแม่น้ำจ้ะ
ห้วยกระบอก อ๋อแสดงว่า
พอดีแหนมันมาอย่างนี้ค่ะ
ไปยาวเลยสิคะเนี่ยอ๋อ
ค่ะยาวเลยยาวที่คุณเข้ามานั่นแหละค่ะ
ค่ะแล้วตรงนี้เป็นอะไรบ้างคะนักท่องเที่ยวมา ก็เป็น
ก็มาชมมาดื่มกาแฟ
ร้านกาแฟ
ค่ะแล้วก็มาเที่ยวชมวิวและได้อากาศอย่างเงี้ย
ชมวิวค่ะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิด 2 โมงเช้า
ถึง
5 โมงค่ะ
5 โมง
กาแฟไม่ได้ทานได้อย่างเดียวนะคะเราทำคอสเมติกด้วยวิธีสครับกาแฟ
โอ้ ผงกาแฟสครับเดี๋ยวดูสครับผิว
ค่ะค่ะ นี่นะคะกาแฟผิวนะคะ
อันนี้หน้าหรือตัวคะผิวตัวนะคะ
อันนี้ตัวค่ะค่ะ
โอ้มีหลายอย่างเลย
แล้วเราไม่ได้ใช้กากกาแฟทำนะคะ
ค่ะ
เราบดกาแฟอย่างนี้ทำเลย
อืม
เพราะกาแฟขนาดพวกคุณบอกกากกาแฟยังดีแล้วแต่พอเขากันน้ำมันไปกินแล้วมันจะผิวมันจะนี่แต่อันนี้นี่บดแล้วนี่เราทำอย่างนี้ทำเลยตัวนี้แม่จะใช้ตัวโฟมล้างหน้า
ค่ะ อ่า ค่ะ อันนี้ไม่บดได้ยังคะ เอา เอา
แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นตัวอันนี้หน้าตอนเย็น
ค่ะ
เราจะใช้ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเม็ดทรายที่ปิดเป็นกระเป็นฝ้าสิวเสี้ยนฝังลึกตัวนี้จะใช้ดีมากกาแฟมันเยอะมันเยอะมากๆแล้วทีนี้แม่ก็เลยเอามาทำมาหมักมาอะไร
อ๋อ เอา เอา อืม อื ม
แล้วลูกชายก็บอกแม่ทำอันนี้เลยเขาก็เนี่ย
ค่ะ ลูกชายที่ว่าชื่ออะไรนะคะ
ชื่อประกรณ์
คุณประกรณ์นี่เป็นประธานกลุ่ม
ค่ะเป็นประธานกลุ่ม ค่ะ
ชื่อกลุ่มอะไรให้คุณแม่
กลุ่มกาแฟวังน้ำเขียว
แต่เมื่อสักครู่รู้สึกคุณแม่ดอกไม้เป็นรองประธาน
รองประธานแล้วก็เป็น
อ่า
โอท็อปด้วยเป็นกรรมการ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
ค่ะ
มีแบบยังไม่บดไหมคะแม่
มีค่ะนี่ค่ะเป็นเม็ดนะคะ
อ๋อเดี๋ยวเราซื้อกลับบ้านด้วย
มีแบบเม็ดค่ะ
สามอ๋อเราจะบอกเลยนะคะว่าอันนี้เป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูชิโน่
เอฟ ใช่ใช่ค่ะ
มีสัญลักษณ์ GI อะไรไหมคะเวลามาซื้อของที่นี่
นี่ไงคะนี่ค่ะ
นี่ไงเขามีติดไว้เลยมั่นใจได้เลยนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
ใช้ยี่ห้อว่าอะไรคะอ๋อโรงคั่วกาแฟ
โรงคั่วกาแฟ
นี่คือต้องมาซื้อที่นี่หรือส่งขายที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้เห็นลูกชายเขาก็ส่งทั่วนะเขาก็โทรสั่งอะ
อืม อุ๊ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
นี่คั่วอ่อน นี่คั่วอ่อนอันนี้จะอร่อยจะมีฝาดมีเปรี้ยวมีขมมันจะนุ่มๆอร่อยมากอันนี้
อืม อ๋อค่ะ เป็นอาราบิก้า
ค่ะลาปิก้า 100% มีโกโก้อีกนะคะนี่
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้ที่ข้างหน้าเมื่อสักครู่ที่เราเห็น
แกโกโก้ค่ะนี่ค่ะที่เนี่ยเมื่อกี้กลุ่มเขาเพิ่งเอามาส่งแล้วแม่ก็ต้องทำ
อ่า แล้วต้นที่ตอนที่เราเดินเข้ามาโกโก้เลย
นั่นก็ใช่โกโก้ค่ะ ค่ะ
โกโก้ทำเองเลย
ทำเองเลยแล้วไม่มีแป้งไม่มีผสมเพียวๆเลยจ้ะ
ฉันจะโดนตกอีกแล้ว วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆไปใช้ ถ้าออกมาแล้วหน้าสวยแบบนี้ก็อุดหนุนได้เลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
บรรยากาศดีๆค่ะชอบขอบคุณมากค่ะ ที่ชอบที่สุดของที่นี่อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นบรรยากาศที่นี่ดีมากๆเลยคุณผู้ชม และยิ่งช่วงนี้อากาศเย็นๆเนาะมาอย่างที่บอกเนี่ยหนาวเลยเนาะต้องสั่งเป็นเมนูร้อน และตรงนั้นเขาเก๋เนาะจะเป็นสะพานไม้ไผ่ลอยน้ำเดินออกไปแล้วก็เป็นมุมเก็บภาพสวยๆแล้วมีมุมสวยๆเยอะนะคะ นอกจากคุณภาพของกาแฟแล้วสถานที่เนี่ยโอ้โหต้องแนะนำเลยค่ะสนใจก็มากันนะคะ แต่วันนี้ค่ะเมื่อสักครู่เราไปกาแฟตื่นเต้นแล้วเราก็มาโรงคั่วกาแฟ นัดคุณแม่ดอกไม้เอาไว้เห็นบอกว่าคุณพ่อไปรอเราที่ไร่กาแฟ คุณพ่อจะเล่นพิณจะดีดพิณให้ฟังก่อนกลับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ หมาใครโอ้ยหมาแม่
อุ้ยอุ้ยห มาบ้านโน้นแต่ว่าเขาจะรับแขกมากเลยเขาจะใครมาก็กระโดดกอดเขาไปหมดเลย
มา ได้กินหมาบ้านเรา เมื่อสักครู่แวะไปโรงคั่วมาแล้วก็กลับมาตรงนี้เป็นไร่กาแฟของแม่เนาะกิบหัวเราะ
แอะแอะ โอ้ ตรงนี้มี 18ไร่ค่ะ
18ไร่
แต่ปลูกกาแฟประมาณ4ไร่
ปลูกอะไรมั่งคะเนี่ย
ปลูกยางปลูกกาแฟปลูกข้าวด้านโน้นปลูกข้าวเป็นสวนผสม่
อากาศดี อันนี้เหมือนเพิ งปลูกไหมคะแม่อุ้ยจ้าเอ๋เหลือลูกเดียว
ค่ะอันนี้เป็นต้นเล็กอยู่แต่ ที่ปลูกมาประมาณ1 ปี 3 เดือน
อันนั้นเขาเป็นดอกหรือเป็นอะไรคะแม่
ค่ะอันนี้กำลังจะเริ่มกั้นดอกค่ะแล้วอันนี้
ปลูกกี่ปีถึงจะมีเม็ดให้เราคะ
2 ปีนั่นแหละค่ะ
อ๋อ 2 ปีเอง
ค่ะ ค่ะประมาณ2 ปีอันนี้ปีกว่าก็เริ่มติดดอกแล้วเพราะว่าตอนต้นกล้าเราต้นกล้าต้นเก่เกือบ1
ค่ะ
ปีค่ะ
อ๋อก็ปลูกแซมๆกับยางนี่แหละเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วตรงไหนของแม่ที่เก็บได้แล้วอะคะ
จะอยู่ด้านล่างค่ะ
อ๋อ
ค่ะจะอยู่ด้านล่าง
มันเป็นเหมือนทางเหนือเลยเนาะมันเป็นแบบไต่ระดับ
ค่ะ
แล้วเวลาเก็บนี่คือแม่เก็บเองหรือต้องจ้างคนมาเก็บอะคะ
ตอนนี้มันมีนิดหน่อยก็เลยเก็บเอง
เก็บเองได้อยู่เนาะ
ค่ะค่ะ
อากาศดีเลยค่ะ
จ้าค่ะ
ด้วยอันนี้ถือว่าอยู่บนเขาไหมคะตรงนี้ที่เรา
ตรงนี้ก็บนเขาค่ะ
บนเขาเนาะเนี่ยที่กลับมาหาแม่อีกรอบเนี่ยไม่ได้จะมาดูแค่กาแฟอย่างเดียวนะ
ค่ะ
เราจะมาฟังลุงเล่นพิณดีดพิณนี่แหละลุงจะมาไหมเนี่ย
ค่ะเดี๋ยวรอดูหน่อยนึงแกจะขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งมา
<laughs> เพราะว่าสโลแกนของร้านแม่ว่าอะไรนะคะ
เดี๋ยว ค่ะ มาดีดพิณกินกาแฟแลภูเขา
นั่นแหละเพราะฉะนั้นกินกาแฟแล้วแลภูเขาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหลือดีดพิณถ้าไม่ดีดพิณเราก็ไม่กลับถ้าไม่ได้ฟัง
<laughs> เดี๋ยวไปดิดตรงกระท่อมกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ตรงนี้เห็นบอกเป็นที่ประชุมกลุ่มผู้ปลูกกาแฟด้วยเหรอคะแม่
ค่ะใช่ค่ะทำเป็น
ชื่อกลุ่มอะไรคะ
กลุ่มผู้ปลูกกาแฟเป็นศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกกาแฟวังน้ำเขียวค่ะ
อ๋อเมื่อสักครู่ร้านคั่วกาแฟที่เราไปคุณประกรณ์เจ้าของร้านเขาเมื่อกี้ไม่เจออันนั้นเป็นประธาน
ค่ะค่ะค่ะ อันนั้นคือประธานค่ะ
ส่วนคุณแม่
เป็นรองประธานค่ะ
รองประธาน
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม
ผู้ปลูกกาแฟ
ผู้ปลูกกาแฟ
ค่ะที่วังน้ำเขียวที่จริงกลุ่มผู้ปลูกกาแฟจะมี2กลุ่มค่ะ
ค่ะ
กลุ่มเราแล้วก็จะมีกลุ่มทางวังน้ำเขียวฝั่งเขาแผงม้า
อ๋อ
นั้นก็จะเป็นผู้ปลูกกาแฟแต่เป็นเขาจะปลูกเป็นกาแฟขี้ชะมดเขาจะเลี้ยงชะมดด้วย
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
นี่เนาะเมืองกาแฟจริงๆเลย อันนั้นคือที่เก็บได้แล้วเหรอคะแม่
อันนี้ เป็นแปลงที่เราได้เก็บผลผลิตนะคะอันนี้ปลูกมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
เม็ดไม่มีแล้วใช่ไหมคะหมดแล้ว
ค่ะอันนี้เราเก็บไปหมดแล้วค่ะ
เก็บไปหมดแล้ว
ก็จะมีเหลืออยู่บ้างค่ะ นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะค่ะ
อ๋อแม่บอกว่าทางสมาคมท่องเที่ยวของวังน้ำเขียวนี่เขามีเป็นแพ็กเกจท่องเที่ยวแล้วส่วนหนึ่งของแพ็กเกจนี้ก็คือถ้ามาเนี่ยคุณลุงจะดีดพิณให้ฟังคุณลุงเชิญเลยค่ะ
หนึ่งวันแห่งความสุขที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา มีโอกาสขอเชิญแวะมาฟังเสียงพิณ กินกาแฟ แลภูเขากันนะคะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าแวะมาเยี่ยมเยือนอีก
ค่ะ